เรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ผมพลตำรวจโท ศานิตย์ มหถาวร สมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับ วันนี้เป็นวันที่ผมมีความ ปิติยินดีและชื่นชม ในคณะ กรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบัน พระมหากษัตริย์ วุฒิสภา เอกสารมีค่อนข้างจะเยอะนะท่านประธานครับ ถ้าท่านประธานตรวจดูมีตั้ง363หน้า เนื้อหา ในเอกสารฉบับเนี่ยเพื่อนสมาชิกก็ได้กล่าวไปในส่วนหนึ่งแล้ว ส่วนผมเองเนี่ย ในฐานะที่เกิดมาเป็นคนไทย ภายใต้ พระบรมโพธิสมภาร ของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตั้งแต่รัชกาลที่ 9 มาถึงรัชกาลที่ 10 ในปัจจุบัน ผมเองเนี่ย ได้เคยทำหน้าที่ ในการสนองงาน ทั้งสองพระองค์ รัชกาลที่ 9 เนี่ย ตั้งแต่ผมทำหน้าที่เป็นตำรวจตัวน้อยๆจนกระทั่งได้เป็นผู้รับผิดชอบในฐานะเป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ได้พยายามทำหน้าที่อย่างสุดกำลังความสามารถ วันสุดท้าย ที่ผมจะเกษียณราชการ ผมไปเกษียณที่หน้าประตูวิเศษชัยศรี เป็นการสนองงานครั้งสุดท้ายของผม จนกระทั่งวินาทีสุดท้าย แล้วตลอดเวลาที่มีพระบรมศพงานพระบรมผมไปถวายงานทุกวัน ไม่เคยขาด ถามว่าสิ่งที่ผมพยายามพูดนำในสิ่งเหล่านี้ ก็อยากจะชี้ให้เห็น ถึงลูกๆหลานๆหรือคนไทยโดยทั่วไป ให้เห็นความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ เวลาอาจจะมีจำกัดผมจะขอหยิบยก คุณูปการที่ยังไม่ได้กล่าวไว้ในที่นี้ ในบางเรื่อง เพื่อจะชี้ให้เห็นถึงให้คนไทยทุกคนเนี่ย แม้แต่คนต่างชาติ เขายังยกย่องเคารพนับถือ ใน องค์พระมหากษัตริย์ของประเทศไทย ถ้าท่านประธานจำได้นะฮะ ตั้งแต่สมัยสุโขทัยเนี่ย พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ท่านทรงประดิษฐ์ลายสือไทย ตั้งแต่ปีพ.ศ. 1826 ท่านปกครอง พี่น้องประชาชน ในลักษณะพ่อปกครองลูก ท่านประธานจำได้ฮะ มีกระดิ่งแขวนอยู่หน้า พระบรมมหาราชวัง ผมขออนุญาตท่านประธานอ่านในถ้อยคำที่ ได้จารึกไว้ในศิลาจารึก หลักที่หนึ่ง ในเรื่องนี้เพื่อเป็นเครื่องยืนยันให้ลูกหลานได้เห็นว่า ตั้งแต่อดีตเนี่ยพระมหากษัตริย์ทรงมีพระเมตตาต่อพระสงฆ์นิกร พี่น้องชาวไทยอย่างไร ในหลักศิลา จารึกสุโขทัยหลักที่หนึ่งได้ จารึกไว้ว่า ในปากประตู มีกระดิ่งอันหนึ่ง แขวนไว้ที่นั้น แขวนไว้นั้น ไพร่ฟ้าหน้าปก กลางบ้านกลางเมือง มีถ้อยมีความ เจ็บท้องข้องใจ มักจะกล่าวเถิง เจ้าถึงขุนบ่อไว้ไปรับ กระดิ่ง อันท่านแขวนไว้ พ่อขุนรามคำแหงเจ้าเมือง ได้ยินเรียกมือถาม สวนความแก่มัน ด้วยซื่อ ไพ่ในเมืองสุโขทัยนี้จึงชม ท่านประธานครับ นี่ตั้งสมัยสุโขทัยนะฮะ ปกครองแบบพ่อปกครองลูกณเวลานี้ก็เหมือนกันนะฮะ พอมาถึง อยุธยา สมเด็จพระนเรศวรมหาราชผมไม่ต้องพูดถึงฮะ สมัยก่อนนะพระเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์ทรงเป็นแม่ทัพพระออกรบด้วยตนพระองค์เอง เสียสละพระชนชีพมาก็หลายองค์ ผมขออนุญาต กล่าวให้ถึง คุณงามความดีเหล่านี้เป็นบางส่วนละกัน พอมาถึงสมัย กรุงธนบุรี พระเจ้าตากสินมหาราชก็ทรงกอบกู้อิสรภาพ พระนเรศวรก็ทรงกอบกู้อิสรภาพครั้งที่หนึ่ง พอครั้งที่สองพระเจ้ากรุงธนบุรีก็ทรงกอบกู้อิสรภาพท่านก็รบด้วยพระองค์เอง เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมา ลูกหลานได้ยินได้ฟังไว้เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจ ให้ท่าน ได้นึกถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ ผมมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์นะฮะ ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่10เนี่ย ทรงมีคุณูปกรณ์มากมายในนี้ก็มีระบุไว้ละเอียดไว้พอสมควร แต่ผมจะขออนุญาตหยิบยกในบางประเด็นที่ยังไม่ได้กล่าวถึง นอกจากจะทรงมี พระบรมราโชวาทซึ่งเป็นข้อคิดผมเนี่ยอยู่ได้ทุกวันนี้นะท่านประธานครับ อาศัยพระบรมราโชวาทเนี่ยเป็นเครื่องเตือนใจกับผมตลอด ให้ทำความดีฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ท่านได้ทำมาตลอด70ปี126วัน ของล้นเกล้ารัชกาลที่9เนี่ย เหลือขนานับท่าน ปฐมพระบรมราโชวาท ท่านกล่าวไว้เราได้ยินได้ฟัง ลูกๆหลานๆฟังไว้นะคนไทยทุกคนฟังไว้ ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง ในปฐมพระบรมราชโองการ เมื่อ 5 พฤษภาคม 2493 เนี่ย ท่านได้ มีพระบรมราโชวาทไว้ว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม นี่คือสัจวาจาละ ท่านได้ยึดถือเป็นแนว ปฏิบัติตลอดพระชนชีพของพระองค์ท่านมาโดยตลอด เราผ่านเหตุการณ์บ้านเมืองหลายครั้งเพื่อนก็ได้พูดถึง 14 ตุลาผมก็อยู่ในเหตุการณ์ ท่านก็เปิด สวนจิตรลดาเนี่ยพระราชวังสวนจิตให้ คนไทยได้ไปหลบภัย พอถึงพฤษภาธมิฬ เพื่อนเพื่อนก็ได้พูดมาแล้วถ้าไม่มีพระองค์ท่านถ้าไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ท่าน ประธานครับ ประเทศไทยป่านนี้คงมีแต่ซากตลักหักพังหรือไม่ ศูนย์รวมของพี่น้องประชาชนชาวไทยเนี่ย จะมีหรือเปล่า ผมได้ยินได้ฟังมาท่านประธานครับประเทศที่เขาเคยมีสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย ตอนนี้ไม่มีแล้วฮะ เขาอิจฉาประเทศที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างประเทศไทยเนี่ยเขายังอยากจะรื้อฟื้นเลยอะ แต่เป็นไปไม่ได้แล้วแล้วเรามีอยู่อะ พี่น้องคนไทยทุกคนนะฮะ ท่านต้องตระหนักในสิ่งเหล่านี้ ในช่วงโควิดท่านประธานจำได้ไหมฮะ มีหลายคน มีบางคนที่พูดในลักษณะที่อย่างงู้นอย่างนี้งั้น พูดถึงบริษัทสยาม โทษนะฮะ บริษัทสยาม ไบโอไซแอน ถ้าไม่มีบริษัทนี้นะฮะ วัคซีนที่พี่น้องประชาชนต้องการทั่วโลกด้วยนะฮะ เราได้รับการการันตีจากบริษัทแม่คือแอสตราเซเนกา ให้มาผลิตที่นี่แล้วบริษัทนี้เกิดจากใครฮะ พี่น้องคนไทยทั้งหลายตระหนักได้ไหมฮะ เกิดจากความดำริ ของพระมหากษัตริย์ไทยนะฮะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่9เนี่ยทรงพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ 4,800 ล้านบาทฮะ มีใครรู้บ้างหรือเปล่าวะหรือรู้แล้วทำแกล้งเป็นไม่รู้ นอกจากนี้ฮะไอชุดตรวจโควิดที่ความรวดเร็วก็ยัง RT-PCR ก็มาผลิตที่บริษัทเนี่ยนะฮะ เป็นประโยชน์ไหมฮะ ที่จริงผมมีคุณูปการมากมายฮะ เนื่องจากเวลาจำกัด ผมเนี่ยถึงอยากเรียกร้อง ให้ท่านทั้งหลายได้ตระหนักในสิ่งเหล่านี้ พอมาถึงล้นเกล้ารัชกาลที่10ฮะ สิ่งที่เป็นเครื่องยืนยันเองเนี่ยผมในฐานะเป็นนายตำรวจราชองครักษ์พิเศษฮะ ท่านรู้ไหมทรงพระเมตตากรุณาอย่างยิ่งเลยแก่พระสงฆ์นิกรทุกคน ท่าน ยึดทศพิธราชธรรมเป็นหลัก ท่านทั้งหลายคงไม่รู้ว่าพระมหากษัตริย์เนี่ย ท่านทรงมีทศพิธราชธรรมอย่างสูงฮะ ทุกพระองค์ฮะ รัชกาลที่10ก็รับการถ่ายทอดจากรัชกาลที่9ที่จริงทศพิธราชธรรมมี10ข้อฮะผมไม่พูดหมดอะข้อสำคัญก็คือท่านฮะ ทรงมีขันติฮะ ทรงมี อวิโรธนะฮะการยึดมั่นในธรรมการยึดมั่นความเที่ยงตรง และ ยึดมั่นในหลักการ คนอื่นไม่รู้หรอกครับผมเนี่ยปฏิบัติในฐานะเป็นราชองครักษ์พิเศษเนี่ย ผมรู้ดีฮะ ทรงมีพระเมตตากรุณาอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย ในที่ท่านได้ปฐมพระบรมราชโองการผมขอย้ำอีกทีนะฮะเพื่อให้ได้ยินได้ฟังกันโดยทั่วหน้า ท่านสานต่อจากสมเด็จพระบิดายังไงครับท่านประธานครับ ท่านพูดท่านมีพระบรมราชโองการว่าเราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งราชอาณาจักรราษฎรตลอดไป สิ่งเหล่านี้ผมยืนยันนะเอาเกียรติเอาชีวิตผมยืนยันได้เลยว่าพระองค์ท่านเนี่ย ได้ปฏิบัติตามแนวพระราชบัญ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9มาโดยตลอดแล้ว สิ่งบางสิ่งบางอย่างไม่มีท่านพูดไม่ได้ฮะ เพราะฉะนั้น ถือโอกาสนี้นะฮะยังมี บูรพมหากษัตริย์ อีกหลายพระองค์นะท่านประธานครับ ที่เราอาจจะไม่ได้พูดณเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นล้นเกล้ารัชกาลที่5เนี่ยฮะท่านฮะ เลิกทาส การรถไฟ สาธารณูปโภคต่างๆนานาเนี่ย ผมก็คงจะ ใช้เวลา สำหรับสภาแห่งนี้ เพื่อ ให้บันทึกไว้แล้วถ่ายทอด ไปยังพี่น้องชาวไทยทุกคนครับ เราโชคดีที่มีองค์พระมหากษัตริย์ทรงเองทรงเป็นองค์พระประมุข เป็นศูนย์รวมจิตใจของพวกเราเมื่อมีเหตุการณ์บ้านเมืองคับขัน ทรงเป็นศูนย์กลางของจิตใจแล้วทรงพระราชทานมากมาย ไม่มีใครพูดถึง ก็อยากจะเอาเรื่องเหล่านี้มาพูดในที่ประชุมแห่งนี้เพื่อสื่อไปถึงพี่น้องชาวไทยที่รักทุกคน ขอให้เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ไว้ยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด ขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงครับที่ให้เวลาผม ขออนุญาตขอบคุณเพียงแค่นี้ครับ